ทุกคนรู้จักขนมยุค เก้าสิบ หรือเปล่า มีอะไรให้กินบ้างไปดูกัน
นี่อะไรลูก
อันนี้ของอจุนนะ
ของพี่โอจุนเหรอโอเคโอเคเอาพ่อเจอแบงค์กินได้ของคันตี้เอามากินไหม
เอาไปกินเลยทุกคน
เราเจอขนมขันตีไข่เยิ้มด้วย
เฮ้ยไข่คันตี้เอากินกันนี่คือขนมที่คุณแม่ชอบกินตอนเด็กใช่ไหม
ใช่ใช่ทุกคนอันนี้ ซื้อแล้วก็จิ้ม สมัยก่อนบาทเดียวเอง
อ่า
มีลูกตาเยลลี่และก็แตงโมเยลลี่ด้วย มีแท็กทูหลายลายให้เลือกเยอะเลย อันนี้คือขนมโคลาโคล่าขนมนาจาที่มีขนมแล้วก็มีกระดาษสร้างบ้านได้ด้วย
ค่ะ
มุมแมลงสมัยคุณแม่ก็มีฝรั่งนกแก้วคุณแม่ชอบมากรสชาติจะหวานหวานแล้วยังมีของเล่นที่คุณแม่ชอบเล่นมากๆเลยนะ
หมาก รส แล้ว
ขนมที่คุณแม่ชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือยำยำช้างน้อยสมัยคุณแม่ยังเด็กกินยำยำช้างน้อยอร่อยมาก
สมัย
เคี่ยวแวมไพร์ก็มี มีไฟฉายด้วยแล้วยังมีลูกแก้วคุณแม่ตอนเด็กก็ชอบติดลูกแก้วมากๆเลยอะและนี่คือของเล่นยุค
แล้ว
เก้าสิบ สมัยคุณแม่เล่นตอนเด็กเลยเยอะมากโอ้โห
โอ้
ขนมสมัยยุค เก้าสิบ ที่คุณแม่ยังเด็กเยอะมากเลยอะขนมปังปลาคุณแม่ก็ชอบสุดๆเลย
เฮ้ยทุกคนคุณแม่เจอขนมถั่วด้วยเนี่ยดูดิ
ขนมตุ๊บตับขนมตุ๊บตับ
เนี่ยเอาไปเอาไปกินไหม
ในตำนาน อ่า
เนี่ยอันเนี้ยคุณยายชอบ
เฮ้ยขนมปลา
อันเนี้ยคุณยายชอบมาก
ขนมปลาในตำนานด้วยนะทุกคนอะไรอะไร
นี่อุ้ยปลาหัก
เฮ้ยตังเม
นี่อันนี้ก็น่ากินทุกคนนี่ ให้คุณยาย
อ่าอันนี้อันนี้เป็นไงคนหวาน
มันจะหวานหวานกรอบๆนี่
นี่คือตังเมนะทุกคน
ให้ทุกคนเนี่ยเหนียวเหนียว
ข้างในเป็นไส้ถั่วอ่า
อันนี้แม่ก็ชอบกินนะตอนเด็ก
ขนมเซี่ยงไฮ้กินแล้วจะเปรี้ยวๆหวานๆ ขนมโจ๊บโจ๊บจิ้มกับผงแล้วอร่อยมากแล้วยังมีเสียงป๊อแปะแตกในปากด้วย
แล้ว
นี่คือขนมจิ้มกับช็อกโกแลตอร่อยมาก ช็อกโกแลตตักก็อร่อยเหมือนกันขนมส้มเปรี้ยวอร่อยมาก
ขนม
และทุกคนล่ะเคยกินขนมยุคเก้าสิบแล้วชอบไหนมาบอกคุณแม่ใต้คอมเมนต์ด้วยนะ กดติดตามด้วยนะ บ๊ายบาย